เอาละครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบผมนะครับ godweeds นะครับ เสื้อรุคาว่าสีขาวตัวนี้
一つ教えまぐれがあるか。
ผมว่าผมต้องจัด แต่น่าจะแพงเอาเรื่องนะครับ
一
ซึ่งมันอยู่ในรูเล็ตนี้นะครับ แลกใช้ทั้งหมด สี่ร้อย เหรียญนะครับ ผมไม่รู้ว่าต้องเปิดทั้งหมดกี่เหรียญถึงจะได้ แต่ผมเห็นน่าจะ น่าจะประมาณ สี่พัน ปองมั้งครับ ราวๆเดี๋ยวผมลองดูครับ ไปก่อนเลย สิบ อันแรก หนึ่งร้อยสี่สิบ คูปอง ปึ๊บ ได้มา สิบ อัน แต่ผมลองเอาคำนวณคร่าวๆสัก ร้อยครั้งแรกก่อนครับ รวมเมื่อกี้เป็น ร้อยสิบ ร้อยสิบ อันนะ ใช้ทั้งหมด สองพัน ปองละ มันไม่ใช่อันนี้ หลอนอะไรวะเนี่ย อันนี้ครับ ไป ลอง ทีละสิบ สิบครั้งได้สิบหกครั้งเองเหรอ โอ้โห หนักไปเปล่า ยี่สิบครั้งได้สามสิบเอ็ด โอ้ย ผมว่าแม่งหนักกว่า เดี๋ยวผมดูทั้งหมดเลยกัน ถ้าร้อยครั้งเนี่ยได้ทั้งหมดเท่าไหร่ หมดไป สองพัน แล้วนะ สองพัน ปองแล้วนะ นี่คือ สองพัน ปองแล้วนะ บอกก่อนนะ หนักไปเปล่า สองพัน ปอง ผมกดรัวๆเลย ผมว่ารูนใหม่ไม่น่าสนใจครับ ไม่ ไม่คุ้มอะ ผมไม่แนะนำว่าให้ใช้นะรูนเนี้ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าสุ่มเสื้อก็น่าจะได้ปะ หมดไป ร้อยครั้งละ เปิดไป ร้อยสิบ ครั้งได้แค่ ร้อยห้าสิบแปด ชิ้นเองนะ ผมคิดว่าต้องอีก โห ต้องอีกร้อยเลยเหรอวะ แพงไปเปล่า ผมว่ามันอีก ร้อยยี่สิบ เลยอ่ะ เฮียแพงเกินครับ โอ้โห แต่ผมเราเอาอีกสักร้อยครับ อันนี้คือหมดไป สี่พัน ปอนด์แล้วนะ เหลือ สี่พัน แล้วนะ แพงเกิน ไป อีกร้อย โอ้โห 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 สี่ร้อยเลยเหรอวะ โอ้โห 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 ได้รูนใหม่มาแล้ว ขอแบบห้าเยอะๆไม่ได้หรอ เอ้ย เออ เหรียญล้วนเนี่ยได้อยู่ ผมไม่อยากได้พวกนี้เลย อยากได้เหรียญล้วน เหลืออีกห้าสิบครั้งเท่านั้นนะครับ สองร้อยสามสิบแปดครั้ง เอ้ย สองร้อยสามสิบแปดเหรียญ เหลืออีกสี่สิบครั้ง โห ไอ้เหี้ย โคตรแพง หืม เท่ากับตอนนี้เราจะมีทั้งหมด สามร้อย กว่า สามร้อยสิบ โอ้โห เชี่ย โคตรแพงเลยครับ ไป อันนี้หมดไป สี่พัน สี่พัน ละ ผมว่าอีกสัก ห้าร้อย เนี่ย น่าจะได้ ไม่น่าผิดพลาดนะ ยี่สิบห้า อัน ยี่สิบห้า อัน ถ้าไม่ได้ก็ยอม อ๋อ เข้าผิดอันละ โอ้โห ยี่ห้าไม่ได้อะไรวะไม่พอด้วยโอ้ โอ้ เหลือเชื่อ เฮียแพงไป นี่มันสี่พันห้านะ เสื้ออันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แทบยังไม่ได้นี่นะยังไม่ได้แขนเสื้อนะ โอ้โห แพงไปครับ ผมเหลืออีกประมาณอ่ากี่ครั้งนะ สามร้อยห้าสิบแปดหรอขาดอีกประมาณ ห้าสิบสองป่ะวะ ใช่ป่ะวะเดี๋ยวผมบวกเลขก่อนใช่ผมเพิ่งตื่นงงจัด ประมาณหกสิบสองครั้งเหรอ หกสิบสองเมื่อกี้ใช้ไปทั้งหมด เอ่อใช้ไปทั้งหมดประมาณสี่พันห้านะ สี่พันห้าเอาไม่อยู่อีกเหรอ สี่พันห้าปองแล้วนะ ใช่ผมว่ามันเกินไปป่ะครับผมว่าน่าจะห้าห้าพันปองว่ะอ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 ่ะผมรออีกสักสี่ร้อยป่ะ <coughs> หาแดกจริง ไม่พอ ไม่พอ <laughs> ไอ้เหี้ยขาดอีกสามสิบเจ็ดครั้งไอ้สัสไม่พอครับ เชี่ยเอ้ย เกินไปครับ แพงไปครับพี่ชาย โอ้โหแพงไปครับ โอ้ โอ้ ผมว่าประมาณห้าพันอะห้าพันนิดๆอะ โอ้ โอ้เหลือหมดผมหมดคำจะพูดว่ะ ตั้งอีกยี่สิบอะถึงจะได้อะโอ้โห โอ้เข้าผิดแล้วคือสมองผมรวนละไอ้แพงไปเว้ยเสื้อโคตรแพงอะ โอ้โหอย่าบอกนะ ขอคือ อย่าบอกเออโอ้โหแพงไปแพงแบบแพงบ้าเลยครับ แพงแบบโอ้ไม่ไหวว่ะผมไม่เหลือคำจะพูดละ หมดไปทั้งหมด ห้าพันห้าร้อย ปองอ่ะ แพงไปครับ ไม่เป็นไรเพื่อความหล่อที่เราทำได้ ในที่สุด เราได้มา มันมันมันเท่จริงวะโอเคเสียไปทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยสิบสี่ ปองโอ้โหผมว่ามันค่อนข้างหนักกว่าเอาจริงนะถ้าใครยังไม่มีหัวหย่าเลยดีกว่าครับเอาไปลงบัตรพรดีกว่านะครับเพิ่งได้รู้เขาว่าจากการแลกวงล้อนะครับยังไม่รู้ว่าต้องอัพ skill อะไรบ้างหรือว่าสำหรับคนที่พรน้อยงบน้อยสำหรับการเติม rukawa นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่า skill ที่สำคัญของ rukawa เนี่ยควรอัพอะไรบ้างนะครับไปลุยเลย อะครับมาอย่างแรกนะครับเลี้ยงบุกแฟตนะครับ ท่านี้นะครับคือยึกสองทีอันนี้ผมมองว่าจำเป็นนะครับ อืมท่านี้ก็เหมือนจะดูดีนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เอ่อผมคิดว่านะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ผมว่าแถวแรกเนี่ยสำคัญนะครับ แถวแรกควรยัดเต็มร้อยก่อนเลยนะครับ เพราะว่าท่าเนี้ยแฟดรับบอลกับแฟดรับบอลพลิกพลิกเร็วเนี่ยแหละครับ ผมว่าสำคัญนะสำหรับ rukawa มันจะได้ dribble ไกลขึ้นเนี่ยครับ
Okay.
โอเค แล้วส่วนท่าต่อมานะ อืมผมมองว่าควรอัพอันนี้ไว้สักหนึ่งครับ พออัพอันบนเสร็จปุ๊บ อัพอันนี้ไว้สักหนึ่ง เพราะว่ามันจะเป็นเลี้ยงบุกชู้ตเร็วนะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้ โอเค เท่ากับเราอัพนี้ร้อยนะครับ เรามาอัพ skill นี้อีกหนึ่งอ่า พอหนึ่งเสร็จปุ๊บบล็อก อันนี้ผมคิดว่ายังนะครับ ยังไม่ต้องอัพนะครับ เรามาอัพอันนี้ครับ เลี้ยงบุกชู้ตเร็วแฟตโอเค อัพสองอัน อัพแค่สองอันนี้พอนะครับ อ่า อัพแค่สองอันนี้พอ อันนี้เดี๋ยวไว้ที่หลังครับสามแต้มยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ พออัพสองอันนี้เสร็จปุ๊บ โอเค มาต่อที่ ulti ครับ เรามาอัพ ulti เลยครับ อัพ ulti เลยครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ผมว่าอัพถึงประมาณอ่า ประมาณสองอันนี้ก็พอครับ ประมาณสองอันนี้นะ แค่สองอันนี้พอ เสร็จปั๊บ เราก็ไปอัพนี่ครับ ลอยตัว dunk ก็คือลอยตัวแฟลชนั่นเองนะครับ แล้วก็เอามาอัพอีกครับ หมุนตัว layup layup สองอัน โอเค เท่านี้ก็พอแล้วนะครับ เอาจริงอ่ะ ผมจะบอกว่าแค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะ จริงๆนะครับ แค่นี้เล่นได้แล้วนะ ส่วนเรื่องบล็อกอะไรพวกนี้นะครับ ผมว่าก็ถ้าอัพพวกนั้นเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมาอัพบล็อก พอมาอัพบล็อกเสร็จ เราก็มาอัพอ่า อัพอะไรต่อ อัพ ulti ให้เต็มครับ อัพ ulti พวกนี้ให้เต็ม พออัพ ulti พวกนี้เต็มเสร็จปุ๊บ เราก็มาอัพ อ่า อันนี้ไม่ต้องนะ อันนี้ผมยังไม่อัพเลย แล้วเราก็มาอัพสามแต้มนี้แล้วกันอ่าเป็นท่าสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดที่ผมว่า เอาจริงๆอ่ะ รู้เขาว่าเรามีแค่ท่า dribble แต่ถ้าส่งบอลให้เพื่อนอ่ะ ผมว่าแค่นี้พอแล้วครับ พอละ เนี่ย dribble ส่งบอลอ่าใช่ มันต้องมีอีกท่าหนึ่งอ่าพอดีผมลืมไป คืออีกสองท่านี้นะสำคัญสำคัญเลยครับ เอาง่ายคือมันเป็นท่าหลักๆของ rukawa นะครับสำหรับ rukawa ตัวผมว่าก็มันเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมแล้วอ่ะ ถ้าให้ผมเทียบระหว่าง rukawa เซนโดเนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่า rukawa เก่งกว่าครับ แต่ถ้าเอาเรื่องเล่นสนุกเนี่ย ผมว่าเซนโดเก่งกว่า เอ้ยไม่ใช่เซนโดเก่งกว่า เซนโดเล่นสนุกกว่า เพราะว่าท่ามันเยอะมากครับ
Okay.
มันอาจทำให้เราแบบเพลิดเพลินในการเล่นท่าและท่าสวยๆอะไรอย่างนี้นะครับ
まぐれがあるか。
โอเคครับสำหรับพรสวรรค์ที่สำคัญของ rukawa นะ ที่เล่นได้นะ อันนี้ผมต้องไปดูอีกทีว่ามันใช้ skill ทั้งหมดกี่ใบนะครับนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน ไอ ดี แล้วให้ดูอีกทีว่าใช้ทั้งหมดกี่ใบนะครับไปโอเคครับสำหรับท่าที่จำเป็นของ rukawa นะครับ ใช้ skill ทั้งหมด อ่ะ อันนี้ใช้ห้าใบใช่ไหม อันนี้ห้า อันนี้เจ็ด เจ็ด ห้าสิบสองใบ ยี่สิบสอง อันนี้สิบเป็นยี่สิบสองใบนะครับ ยี่สิบสองใบบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกสิบก็คือแถวแรกเนี่ยจะเต็มร้อยเนี่ยสามสิบเก้าใบนะครับ ส่วน อันนี้ที่จำเป็นอีกห้าใบ สามสิบเก้าบวกห้าเป็นสี่สิบสี่ใบ อ่า เป็นสี่สิบสี่ใบแล้วนะ อันนี้สี่สิบสี่ใบละ เสร็จปุ๊บ เราก็มาอัพอันนี้อีกสองใบ อันนี้ใช้ห้า สี่สิบเก้า รวมกับอันนี้อีกเจ็ด เป็นห้าสิบหก อ่า ผมว่านะ ห้าสิบหกใบเนี่ย สามารถเล่นได้แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะแบบยังไม่แบบโหขนาดนั้นอ่ะ พอห้าสิบหกใบใช่ไหม มานี่อีกห้า เป็นหกสิบเอ็ด มานี่อีกสิบ เป็นเจ็ดสิบเอ็ดใบ อ่า อันนี้เจ็ดสิบเอ็ดใบละ เจ็ดสิบเอ็ดใบนี่ผมว่ากำลัง work ละ แล้วเรามาอัพ ulti อีกสองอัน ก็เป็นแปดสิบ ห้า แปดสิบเอ็ด อ่ะบวกอีกห้าเป็นแปดสิบหกใบ โอเค ผมว่าแปดสิบหกใบเนี่ยกำลังเล่นได้แล้วครับ ผมว่านะ อันนี้จากจากที่ผมแบบมองดูนะครับ แล้วก็จากที่ผมเล่นเองนะครับ ผมว่าแปดสิบหกใบนี่กำลัง work ครับสำหรับใครที่แบบสะสมสะสมไปได้ไม่รีบอ่ะ ผมว่าอัพตามแนวทางเนี้ยมันมันโอเคครับ แล้วก็พออัพจากที่ผมบอกอันนู้นเสร็จปุ๊บ เราก็มานี่เลยครับ อ่ะ ผมว่าเราไป โอเค ถูกละ แต่ ulti เดี๋ยวไว้ค่อยครับ อ่า แล้วก็มาอีกนี่อีกห้าใช่ไหม เจ็ดเนี่ย พอแล้วครับ อีกสามเนี่ย ประมาณเนี้ยผมว่าโอเคแล้ว เล่นได้แล้วครับ โอเคครับสำหรับใครที่สงสัยเรื่องอะไรนะครับสำหรับเจ้า
まぐれがあるか。
rukawa เนี่ยว่าควรอัพพรตัวไหนก่อน หรือว่าผมมีเท่านี้มีใบพรสวรรค์เท่านี้ เท่านี้ อัพอะไรดี อัพอะไรนั้น โอเค ถ้าอย่างเงี้ยค่อยมาถามได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอก ผมจะตอบในคอมเมนต์นะครับ ถ้าสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วครับ ฝากช่องด้วยนะครับ godweeds ใน Twitch ไปเจอกันได้นะครับ ไลฟ์สดทุกคืนนะครับ ประมาณเที่ยงคืนขึ้นไป ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ฝากไลค์ Subscribe แชร์คลิปให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ